สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแนะนำสอนไพ่ชุดเล็กนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะเป็นคำแนะนำ การสอนไพ่ ชุดเล็ก สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกี่ยวกับดาบหรือว่ามีความหมายเกี่ยวกับธาตุลม หมายถึงอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะก็หวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังศึกษาอยู่นะคะ การทำนายไพ่นะคะ ขอให้ทำนายในสไตล์ที่เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะนั่นคือสิ่งที่ดีนะคะ อันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง จะเป็นลักษณะบุคคลนะคะไพ่ใบแรกนะคะ เด็กถือดาบนะคะหรือว่ามหาดเล็กถือดาบ เป็นบุคคลที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีนะคะประสบการณ์ที่เหมือนกับว่ายังน้อยอยู่นะหรือไม่ก็กำลังสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับชีวิต ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าจะมีข่าวร้ายหรือว่าไพ่ใบนี้ มีความหมายอย่างหนึ่งคือเป็นคนขี้สงสัยนะคะไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆมีความหวาดระแวงนะคะ มักจะตกอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ หรือกำลังจะได้รับข่าวร้าย หรือภาพไพ่ใบนี้มักจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยไว้ใจหรือว่ามีความหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลานะคะ ขาดความอบอุ่น ไม่ค่อยเชื่อฟังเท่าไหร่หรือไม่ก็มีความดื้อรั้นในตัวเองนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ อัศวินถือดาบ ใบที่สองอัศวินถือดาบนะคะ เป็นชายหนุ่มที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้า ปีถึง สามสิบห้า ปีนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางการแสวงหาหรือว่ากำลังมีความก้าวหน้า หรือมีการพัฒนาตนเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหามีความยุ่งยากก็สามารถฝ่าฟันไปได้ด้วยดี และไพ่ใบนี้มักจะเผชิญกับศัตรูหรือว่าอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ แต่ก็สามารถสะสางปัญหานั้นๆได้ด้วยดีเพราะว่าลักษณะมีความอดทนแล้วก็มีความพยายามนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งมักจะชอบรับอาสาผู้อื่นนะคะมักจะอุทิศตนเพื่อผู้อื่นอยู่เสมอ ลักษณะเป็นคนใจเร็วด่วนได้มีความผิดพลาดได้ง่ายๆนะคะไพ่ใบนี้นะคะ แต่ก็เป็นคนที่มีความคาดหวังในชีวิตสูงนะ มีชื่อเสียงเกียรติยศแล้วก็สามารถเผชิญปัญหาสารพัดรูปแบบได้เป็นอย่างดีนะคะ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยดี แต่ลักษณะเป็นคนที่ใจร้อนใจเร็วด่วนได้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า ทำคุณไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะคะ ลักษณะบุคคล ใบที่สามนะคะ ราชินีถือดาบนะ เป็นลักษณะผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปี บทบาทและหน้าที่เป็นกุลสตรี ลักษณะค่อนข้างอารมณ์ร้อน ใจร้อนนะคะ แล้วก็มีความเด็ดเดี่ยว ไพ่ใบนี้มีความเด็ดเดี่ยวนะคะ มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยว แล้วก็เด็ดขาดนะคะ ไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่ ไพ่ใบนี้นะคะ ไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่ แต่เป็นคนที่สามารถต่อสู้อุปสรรคปัญหาทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรมากมายเข้ามานี่ ต่อสู้ดิ้นรน ด้วยความสามารถของตัวเอง แล้วก็สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ตัวด้วยตัวเองนะคะ หรือลักษณะอาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แก้ปัญหาตามลำพัง เชื่อมั่นในตัวเองสูง ค่อนข้างดุจริงจังนะคะ จนไม่มีใครอยากเข้าใกล้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นคนที่เด็ดขาดจริงจัง ไม่ชอบพูดเล่น ไม่ชอบพูดหัวกับใคร เก่งในด้านการปกครอง แล้วก็ค่อนข้างมีคู่ครองยาก หรือไม่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในชีวิตคู่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เป็นคนเจ้าอารมณ์นะคะ ไม่ค่อยง้อคนหรือว่า ก้มหัวให้ใครไม่เป็นเท่าไหร่นะคะ ไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆ เชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวนะคะ ลักษณะบุคคลที่ สี่นะคะ พระราชาถือดาบ พระราชาถือดาบนี่ เป็นผู้ชายอายุมากกว่า สามสิบห้า ปี เป็นต้นไปนะคะ ประสบการณ์ค่อนข้าง สูง แล้วก็เป็นคนมีเหตุผลมีอำนาจ เป็นผู้ชายที่มีลักษณะมีอำนาจยึดมั่นในศักดิ์ศรี แล้วก็มีจิตใจเข้มแข็ง ยอมหักแต่ไม่ยอมงอนะคะ ลักษณะแบบนี้ แล้วก็ค่อนข้างเคร่งเครียด มีระเบียบแบบแผน เครียดมากไป แล้วก็เหมือนกับเป็นคนเครียดง่ายนะคะ จู้จี้จุกจิกจริงจังกับทุกเรื่อง ไม่ยอมปล่อยวาง ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอารมณ์ขันเท่าไหร่นะคะ เป็นคนจริงจังมาก ไม่ค่อยมีอารมณ์ขัน แล้วก็ไม่ค่อยมีความสุข เป็นคนที่โกรธแค้น แล้วก็มุ่งมั่น จะล้างแค้นเอาคืนสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ลักษณะเป็นคนที่โกรธใครนี่โกรธมากๆนะคะ และก็ต้องล้างแค้นเอาคืนให้ได้ เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้นพอสมควรนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามีทิฐิมีโก้สูง ยอมหักแต่ไม่ยอมงอนะคะ แล้วก็มีความเครียด คิดมาก แล้วก็ไพ่ต่อไปนะคะ เป็นไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบ หมายถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ชัยชนะที่ได้จากการฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะคะ แล้วก็มีความอดทนอดกลั้น มีพลังใจที่แข็งแกร่งต่อการต่อสู้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับการต่อสู้กับปัญหา ถึงแม้ว่าจะเหนื่อย แต่สามารถ ฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็สามารถสู้ท่ามกลางปัญหานั้นๆได้ อย่างเด็ดเดี่ยว แล้วก็มีความเข้มแข็ง มีความกล้าหาญมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็กล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำ กล้ากล้าที่จะตัดสินใจ มีลักษณะมีความเป็นผู้นำ ถ้าได้ไพ่ใบนี้นะคะ มีความเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ แต่ค่อนข้างอารมณ์ร้อน ใจร้อน แล้วก็ตัดสินใจได้เร็วนะคะ แต่สามารถฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะไพ่ใบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะหนึ่งดาบ อุปสรรคปัญหารออยู่ข้างหน้า แต่ก็ไม่หวั่นนะคะ สู้ได้ในทุกรูปแบบ ไพ่ใบที่สอง สองดาบนะคะ สองดาบนี่เกี่ยวกับการตัดสินใจนะคะ หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งสองสิ่งที่ขัดแย้งกันนะคะ หรือไม่ก็ มีปัญหาเกิดขึ้น มีความลังเลใจ ไม่กล้าที่จะตัดสินใจ หรือมีสถานการณ์ สองอย่างที่จะต้องเลือกนะคะ แล้วก็หมายถึงการติดต่อสื่อสารพูดคุยตกลงเจรจา หรือว่าการติดต่อสื่อสารทางด้านโลกออนไลน์ด้วยนะคะ แล้วก็มีความสับสนเกี่ยวกับการพูดคุยตัดสินใจนะคะ ถ้าเกี่ยวกับการเจ็บป่วยก็อาจจะเจ็บป่วยกับหูตาจมูกคอนะคะ หรือความหมายอีกความหมายหนึ่งไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าการพูดคุยตกลงอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ หรือว่าการพูดคุยโดยที่ไม่เห็นหน้ากันก็ได้นะคะ เกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ หรือมีอะไรที่ ลับๆนะคะ ถ้าความหมายทางด้านรักก็คือเหมือนกับว่าจะต้องตัดสินใจที่จะเลือกนะคะ คนใดคนหนึ่ง ไพ่ใบนี้หมายถึงความลังเล ความไม่แน่ใจ ความไม่แน่นอน ความสับสนเกี่ยวกับอารมณ์ด้วยนะคะ แล้วก็สามดาบนะคะ สามดาบหมายถึง สิ่งสามสิ่งนะคะที่มีผลกระทบทางด้านจิตใจ หรือไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า มีบางสิ่งบางอย่างก่อให้เกิดสิ่งที่เป็นที่สามนะคะเกิดอารมณ์หงุดหงิดกระวนกระวายใจ เกิดจากการทรยศหักหลังการทะเลาะวิวาทความสัมพันธ์ถูกแตกหักหรือมีเรื่องอะไรทำให้คุณเสียใจผิดหวัง ทุกข์ใจนะคะหรือว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับความรักสามเศร้า ถ้าเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บก็อาการเกี่ยวกับโรคหัวใจหอบหืดแพ้อากาศทรวงอกนะคะถ้าไพ่เกี่ยวกับความรักก็คืออกหักผิดหวังทุกข์ในใจสูงรักมากเกลียดมาก แล้วก็เหมือนกับว่าไพ่ใบนี้คือไว้ใจใครไม่ได้นะคะ อกหักรักคุด หรือว่ามีความรักที่เป็นมือที่สามเข้ามาแทรกรักสามเศร้า รักที่เป็นไปได้ยาก หรือว่าถ้ามีเกี่ยวกับการงานธุรกิจต่างๆก็อาจจะมีคู่แข่งแย่งลูกค้าไปได้นะคะ แต่ความหมายโดยรวมก็คือความทุกข์ใจเสียใจผิดหวังนะคะ ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ แล้วก็ไพ่ สี่ดาบนะคะสี่ดาบมีความหมายว่า ความมั่นคงประสบความสำเร็จแต่เหมือนกับว่าต้องเลือกที่จะนิ่งเงียบเพื่อเป็นการวางแผนหรือว่าคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่าง เหมือนกับว่าใช้ความนิ่งเงียบเพื่อทบทวน แล้วก็ฟื้นฟูตัวเองนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงการพักผ่อน หรือว่าอยู่ในระยะพักฟื้นร่างกายจิตใจความคิดต่างๆเพื่อให้กลับมาต่อสู้กับปัญหาอีกครั้งหรือว่ากำลังรอดูสถานการณ์เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ ถ้าทางด้านความรักก็อาจจะเหมือนกับว่านิ่งเงียบห่างหายหรือว่ามีลักษณะของการเงียบงัน เงียบใส่กันนะคะ แต่ความหมายโดยรวมก็คือการพักผ่อน การเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะหรือไม่ก็ อาจจะต้องพักผ่อนดูแลรักษาสุขภาพ หรือมีความหมายว่าอยากอยู่เงียบๆนะคะรอจังหวะรอโอกาสที่เหมาะสมแล้วค่อยลงมือทำ มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด แต่มักจะลงมือทำมากกว่านะคะสำหรับไพ่ใบนี้ หรืออีกความหมายคือเหมือนกับว่า อดทนรอคอยกับสถานการณ์ หรือไม่ก็เป็นนักฉวยโอกาส เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ห้าดาบนะคะห้าดาบ มีความหมายว่าไม่มั่นคงนะคะความขัดแย้งความผิดหวังการสูญเสีย แล้วก็เหมือนกับว่าความมั่นคงถูกทำลายนะคะ เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง การขัดแย้ง แล้วก็ไพ่ใบนี้ถ้าถ้าทางด้านความรักก็หมายถึงการถูกเท ถูกหักหลัง ถูกทรยศ หรือไม่ก็การหันหลังให้กันนะคะ การเอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวของอีกฝ่าย แล้วก็เป็นไพ่เกี่ยวกับการถอดใจนะคะ หรือทางด้านความรักเหมือนกับว่ามีการเฝ้ารอความรัก หรือไม่ก็ อกหักผิดหวัง ถูกคนรักหันหลังให้นะคะ ทำให้เสียความรู้สึกไพ่ใบนี้มีความเสียความรู้สึกกับสิ่งที่รอคอย ไม่ค่อยสมปรารถนาเท่าไหร่ หรือไม่ก็อาจจะรอคอยอะไรที่เป็นเวลานานนะคะ หรือเกี่ยวกับงานเหมือนกับว่าเรารอคอยงานนานเกินไป แต่สุดท้ายแล้วอาจจะไม่ถูกเรียกตัวก็ได้ และอาจจะมีปัญหามากมายเข้ามานะคะ หรือไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าอยู่ในสภาวะที่ ไม่ได้รับความจริงใจ จากคนรอบข้างนะคะ เอารัดเอาเปรียบเห็นแก่ตัวก็ได้ คล้ายๆว่าอาจจะโดนเอาเปรียบนะคะ เสียเปรียบคนอื่น หกดาบนะคะ หกดาบ หกดาบหมายถึงความพยายาม แล้วก็เวลาที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้า หรือไม่ก็ได้รับผลตอบแทน ได้รับรางวัล มีความสมดุลในช่วงเวลาที่ยุ่งยากนะคะ มีปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาที่ต้องแก้ไข หรือไม่ก็หมายถึงการหลีกหนีกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างยุ่งยาก หรือไม่ก็ปล่อยเวลาให้คลี่คลายไปตามกาลเวลานะคะ เหมือนกับว่าไพ่ใบนี้กำลังต่อสู้กับปัญหาหรือไม่ก็หนีปัญหานะ เพราะว่าเป็นไปได้ทั้งสองรูปแบบนะคะ ถ้าไม่หนีปัญหาก็ต่อสู้ปัญหา แต่มองว่ามีอุปสรรคมากมายเข้ามาที่จะต้องแก้ไข หรือไม่ก็มีการเปลี่ยนแปลง มีการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะ หมายถึงการเดินทาง ท่องเที่ยวข้ามน้ำข้ามทะเล การพักผ่อน การเปลี่ยนงานโยกย้าย ย้ายที่อยู่ย้ายงาน หรือว่าการหวนคืน กับสิ่งเก่าๆนะคะ ไพ่เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบหมายถึง การถูกแทงข้างหลังหักหลังทรยศ การถูกนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสี ความอิจฉาริษยานะคะ หมายถึงการถูกโกง หรือว่าความฉลาด ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า ฉลาดแกมโกงนะคะ ให้ระวังด้วยหรือไม่ก็อาจจะหมายถึงการถูกโกงถูกขโมย ของหาย แล้วก็ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงเกี่ยวกับแอบแอบหลบหลบซ่อนๆ การโกหกพกลมด้วยนะคะ ฉลาดแกมโกง เป็นนักวางแผนที่รู้ทันคนนะคะ ความไม่จริงใจ แล้วก็ไม่ซื่อสัตย์ไว้ใจไม่ได้ ความไม่ปลอดภัย การถูกเอารัดเอาเปรียบระวัง ระวังว่าจะมีภัย ให้ระวังภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ ความหมายไพ่นะคะ หรือว่าคนใกล้ตัวไว้ใจไม่ได้ คิดไม่ซื่อ อย่านำคนแปลกหน้าเข้าบ้าน หรือไม่ก็ให้ระวังกัน ถูกนินทาใส่ร้ายนะคะ ความอิจฉาริษยาจากคนอื่นด้วยนะคะ ไพ่แปดดาบนะคะ ไพ่แปดดาบมีความหมายว่า เครียดคิดมากอึดอัดนะคะ เหมือนกับว่าอยู่ในสภาวะที่มืดแปดด้าน หาทางออกไม่ได้ อยู่ในสภาวะที่ยุ่งเหยิง มีแต่ปัญหามากมายเข้ามาจนมืดแปดด้านนะคะ มีแต่เคราะห์ขึ้นลงขึ้นศาลด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่ามีเคราะห์ที่กำลังจะขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ เหมือนน้ำท่วมปาก หรือเกี่ยวกับความรักก็คือมีความรักที่คิดไม่ตก อยู่ในสภาวะจำยอม ถูกบีบบังคับ อดทนต่อความเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ หรือต้องต่อสู้ฝ่าฟันเพื่อเอาตัวรอดให้ได้นะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าดวงไม่ค่อยดีนักนะ ความหมายนะคะ ดวงไม่ค่อยดีนัก แล้วก็มีความหมายว่า อาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสี ถูกยึดอำนาจ หาทางออกไม่ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ควรที่จะสะเดาะเคราะห์หรือไม่ก็ทำบุญเยอะๆนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ค่อนข้างคนที่ได้อะเหมือนกับว่าดวงซวยนะ กำลังมีเคราะห์ กำลังโชคร้ายให้ทำบุญเยอะๆ เหมือนกับว่าจะมีปัญหาเข้ามารอบด้าน แล้วคิดไม่ตกนะคะ หาทางออกไม่ได้ หรือเกี่ยวกับความรักอาจจะถูกบล็อก ถูกปิดกั้น ขาดการติดต่อ เก้าดาบ เก้าดาบนี่เหมือนกับว่าเป็นไพ่ที่คิดมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ มีความกังวลใจค่อนข้างสูง มีความไม่สมบูรณ์ในชีวิต เหมือนกับว่าขาดความอบอุ่นนะคะ มีสถานการณ์ที่เครียดวิตกกังวล แล้วก็เหมือนกับว่ากำลังเผชิญกับปัญหาความยุ่งยาก การสูญเสีย แล้วก็เหมือนกับว่า มองในแง่ร้ายเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้จิตใจกังวล ส่วนทางด้านความรักเหมือนกับว่า ถูก ถูกคนรักอาจจะบอกเลิก ก็เลยทำให้คิดมาก หรือไม่ก็มีสถานการณ์ที่ยากจะแก้ไข หรือมีปัญหาอะไรที่เหมือนกับดินพอกหางหมู พลุงพลังสะสางไม่จบสิ้นนะคะ มีความขัดแย้งกับคนรักคนในครอบครัวคนรอบข้าง แล้วก็ไม่สามารถเอาชนะได้ มีความเจ็บปวดในเรื่องของความรัก ที่ไม่สามารถที่จะเยียวยาแก้ไขได้ ถ้าเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บก็คือเป็นโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หาย หรือไม่ก็โรคเกี่ยวกับความดันคิดมากปวดหัวไมเกรน เกี่ยวกับระบบประสาทสมอง มีผลกระทบทางด้านจิตใจ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ไพ่ใบนี้ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายสิบดาบนะคะ ไพ่สิบดาบนี่ค่อนข้างแย่เลยนะคะ สิบดาบ หมายถึงความโชคร้ายนะคะ การสูญเสีย ไพ่ใบนี้ส่งผลร้ายนะคะ แล้วก็มีการสูญเสียเป็นไพ่ที่แย่ที่สุดใบหนึ่งเลย เป็นการสูญเสียมีความล้มเหลวในชีวิต ความสิ้นหวัง สุขภาพย่ำแย่ มีโรคประจำตัวที่รักษาไม่หายนะคะ ล้มป่วยบาดเจ็บ ผ่าตัด เป็นไพ่แห่งการจบสิ้น สิ้นสุดปัญหา หรือว่าเจ็บปวดนะคะ เหมือนถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลัง ถูกทรยศ ล้มทั้งยืนนะคะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่ามีปัญหา มีความยุ่งยากเข้ามา แล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ ต้องอยู่กับความเจ็บปวดต่อไปนะคะ ไพ่ใบนี้ค่อนข้างร้ายนะ เกี่ยวกับความรักก็ผิดหวัง แล้วก็เสียใจแบบสุดๆนะคะ อาจจะถูกบอกเลิก อกหักผิดหวัง แยกทางกันก็ได้ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นสภาพที่ย่ำแย่มากนะคะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องเจ็บป่วยก็อาจจะเจ็บหนักนะคะ เจ็บป่วยหนักสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าอาจจะมีประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับไพ่อยู่นะคะ